สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะพามารู้จักอุปกรณ์ชุดเริ่มต้นทำน้ำหยดนะครับเป็นเซตเริ่มต้นแล้วกัน
ครับ
สำหรับทำระบบน้ำหยดขนาดเล็กนะครับแปลงขนาดเล็กที่ทุกๆคนเลยนะสามารถทดลองทำดูได้งบประมาณ
เท่าไหร่สองพัน
สองร้อยบาท
สองร้อย
อ่างบประมาณที่สองร้อย
โอเค
ก็คือเห็นของที่เห็นอยู่บนเนี้ยเนี่ยที่ถืออยู่เนี่ยนะครับสองร้อยนะครับ หมดนี้เลยนะครับ ยกเว้นหัวจ่ายน้ำตรงนี้นะอันนี้แยกกันว่า รายการแรกนะเดี๋ยวจะพูดให้ฟัง
ครับ
บางคนเนี่ยชอบน้ำหยด ก็ใช้หัวนี้
อืม
บางคนชอบใช้น้ำหยดเหมือนกันแต่แบบปรับได้มันเป็นคล้ายๆหัวเจ็ตอ่ะก็ใช้หัวแบบนี้ก็เสียบในกระถางนะครับ เออ สองร้อยบาทได้อะไรนะครับได้ของเจ็ดรายการนะครับเจ็ดรายการ เป็นเซตเริ่มต้นที่เอาไปฝึกทำน้ำหยดเลย เซตเซตแรกนะครับก็คือหัวอย่างเงี้ยแบบชดเชยแรงดันมีให้เลือก สองลิตรสี่ลิตรแปดลิตรสี่สิบหัว เนี่ยสี่สิบหัวนะครับเอาไปรดน้ำได้สี่สิบต้นสี่สิบกระถาง
โอเค
อ่าอันที่สองก็คือ วาล์ว นะครับวาล์วแบบ แบบล็อกได้นะ
ใช้ตรงไหนครับ
ใช้ตรงก๊อกน้ำพอดีมันถอดไม่ออกมันล็อกแล้ว <laughs> ก็เลยก็เลยเห็นแต่หัวนี่นะ
โอเค
หนึ่งตัวประมาณสามสิบบาท รายการที่สามก็คือ ต่อตรง ต่อตรง ห้าทับเจ็ด
นี้ไปใช้ตรงไหน
เอาไว้เสียบลงในท่อเนี่ยเราลองเสียบให้ดูแล้วนะนี่
ท่อเนาะ
เดี๋ยวเราลองเสียบให้ดูแล้วนะครับ นี่เราลองทำให้ดูนะ อ่า
อืม
ครับนี่คือต่อตรง รายการที่สี่ก็คือตัวเจาะ นะครับตัวเจาะก็ประมาณยี่สิบบาท
เจาะเจาะกระท่อ
ไว้เจาะท่อ
อ่า
รายการที่ห้าก็คือตัวอุดปลายท่อ นะครับ อันนี้เอาไว้ให้น้ำมันไม่ออกตรงปลายท่อเดี๋ยวเดี๋ยวตอนทำเดี๋ยวจะทำให้ดูอันนี้เอาแค่ลำดับ
ไม่มีปลายท่อ โอเค
รายการที่หกก็คือ สายไมโคร นะครับ
อืม
อันนี้อันนี้น่าจะเป็นห้าทับเจ็ดจริงๆเราใช้สี่ทับเจ็ดก็ได้นะผมชอบสายเส้นเล็กนะ ห้าบางทีมันก็ใหญ่มันหลวม แล้วก็รายการสุดท้ายรายการที่เจ็ด อะไร
ท่อนะ
ท่อ แอล ดี พี อี สิบหกมิลอีกสิบเมตรอันนี้สิบเมตร
โอเค
นะครับ สายนี้ยี่สิบเมตรนะ ยี่สิบเมตร หมดเนี่ยคือสองร้อย
อืม
แต่เดี๋ยวก่อนความหมายคือเมื่อกี้ ค้างไว้ตรงหัวจ่ายน้ำเนี่ย สำหรับบางคนเนี่ยเขาอยากได้หัวแบบนี้
ครับ
ถ้าหัวแบบนี้มันจะได้ยี่สิบหัว เพราะหัวนี้มันหัวละสองบาทไง
อืม
อันนี้หัวเนี่ย เราขายปกติหัวละสองเราขายบาทเดียว แต่อย่างเงี้ยปกติหัวละห้าบาทเราขายสองบาท
โอ้
อืมก็เลยก็เลยจะได้ถ้าถ้าคุณไม่เอาหัวนี้นะ เป็นหัวอย่างเงี้ย
ได้ยี่สิบหัว
จะได้ยี่สิบหัว
โอเค
อืมแต่อย่างอื่นก็ได้สี่สิบตัวเหมือนเดิมอะไรเอาไปเป็นอะไรแล้วกันทีนี้เนี่ย ไอ้แบบอย่างเงี้ยมันดีอยู่นะสำหรับจำนวนน้อยๆคือปลูกสวนข้างบ้านกระถางแค่ยี่สิบต้นน่ะมันปรับได้อยู่แล้วครับ
อืม
เรามีเวลาปรับแล้วปั๊มน้ำก็ทำงานได้ยี่สิบหัวเนี่ย
ครับ
ทำได้แต่ถ้ามันเกินเนี่ยก็ไม่ค่อยแนะนำแบบปรับได้นะ ถ้ามันจำนวนต้นเยอะๆเช่นเป็นร้อยต้น พันต้นอย่างเงี้ยผมผมไม่ได้ใช้หัวประเภทนี้หัวประเภทนี้เป็นแบบมือใหม่นะสำหรับมือใหม่สวนข้างบ้านที่แบบคอนโด ระเบียงบนห้องมีกระถางประมาณยี่สิบกระถางเงี้ยใช้แบบนี้ดีนะครับ
อืม ครับ
อ่าแต่ถ้าเป็นแปลงขนาดใหญ่อะที่เอาไปต่อเยอะๆเนี่ยใช้หัวชดเชยแรงดันจะดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยหัวจ่ายก็เลยเป็นให้ตัวเลือกแล้วกันว่าใครจะเอาไปเริ่มแบบไหนนะครับอืมทีนี้มีเจ็ดอย่างนะ
โอเค
อันนี้สี่สิบหัว อันนี้หนึ่งตัว อันนี้สี่สิบตัวต่อตรง ตัวเจาะให้ไปหนึ่งอัน ตัวอุดให้ไปหนึ่งอัน
ครับ
สายให้ไปยี่สิบเมตร อ่าห้าทับเจ็ดยี่สิบเมตร
โอเค
สายสิบหกมิลให้ไป
เท่าไหร่ สิบเมตร
สิบเมตรนี่คืออุปกรณ์เซตพื้นฐานในการทำระบบน้ำหยด ในการทำอุปกรณ์น้ำหยดนะครับพี่ไปหาซื้อเอาในแอปต่างๆได้ใน Shopee Lazada มันก็มีขายนั่นแหละ แต่ถ้าไปแยกซื้อน่ะผมว่าน่าจะเกินประมาณ สามสี่ร้อย
อืม
สี่ร้อยกว่าบาทเพราะถ้าหัวแบบเนี้ยไปลองเทียบดูนะ ไม่มีใครหรอกบ้าขายบาทเดียวอ่ะ อันนี้ผมให้ เอฟ ซี ดูเฉยๆ <laughs> จะมีแต่สามบาทสี่บาทนะแบบชดเชยแรงดันนะต้องไปดูแบบชดเชยแรงดันนะเขาขายกันก็สามบาทกว่านะใน
โอเค
Shopee Lazada นะ อืมเนี่ยมันจะมีแผ่นยางอย่างเงี้ยอืม มันจะมียางชดเชยแรงดันนะ
ครับ
อ่าปรับอย่างเงี้ยของมันนะ หัวจะนิ่งเลยแหละอืมเหมาะกับแปลงขนาดใหญ่
อันนี้ อันนี้คือจัดชุดไปให้ เอฟ ซี ทดลองเล่น
ใช่อันนี้เป็นชุดทดลองเล่นเฉยๆไม่ใช่ชุดเอากำไร
ครับ
ดังนั้น ร้านค้าที่เห็นผมขายเนี่ยผมผมไม่ได้ผมไม่ได้ขายตัดราคาใครนะ
ครับ
ผมแค่เป็นชุดที่เอาไป
แต่เอาไว้เรียนรู้แล้วกัน
เอาไว้เรียนรู้แล้วกันเป็นชุดที่เอาไปเล่นนะเออไม่ได้ไม่ได้หวังขายเอากำไรเพราะผมไม่มีกำไรหรอกนะครับไม่ไม่ได้หวังขายเอากำไร ขายเอาหน้าเฉยๆเอาให้ เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี ไปเรียนรู้ทำระบบน้ำหยด
ครับ
เพราะเราคุยกันเราอยากจะสอนให้ความรู้นะเพราะบางทีเราทำเป็นศูนย์เรียนรู้เราก็เลยอยากจะ ให้เริ่มต้นจากชุดเล็กๆก่อนเพราะบางคนมาถึงสิบไร่ยี่สิบไร่ไม่เข้าใจ
อืม
งั้นเอาเซตเล็กๆไปประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์เครื่องมือมันก็ใช้ตัวเดียวเนี่ยคือเซตเนี่ยมันทำได้จริงสองร้อยบาทอ่ะพี่เอาไปลองเล่นดูได้ซึ่งเมื่อวาน เมื่อกี้
ครับ
ไปทำคลิปไอ้แบบถังน้ำให้แล้ว
อืม
แต่คลิปเนี้ยจะมาใส่ก๊อกน้ำตรงนี้ให้ดูว่าถ้าแบบแบบแรงดันแม่งจะรั่วไหม <laughs> รับรองว่า มันมันแรงดันมันเยอะเนาะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะเจ็ดอย่างเนี้ย ต่อยังไงนะครับต่อยังไง
เริ่มยังไงดี
สิ่งแรก ใส่ก๊อกก่อนเอาก๊อกไปไปขันเข้า ขันเข้าตรงก๊อกนี้
ครับ
นะครับนี่ก๊อก ไอปิดน้ำเลยได้ไหมครับ
อ่ะเดี๋ยวไปปิดให้
เอาวางท่อไว้เลย วางท่อไว้ เดี๋ยวดูดูน้ำก่อนนะ น้ำแรงนะตรงนี้ เห็นไหม ไอแบบ ไอแบบใส่ถังอ่ะเราก็ลองไปแล้วนะครั้งนี้เราจะมาใส่แบบก๊อกดูบ้าง เดี๋ยวเราปิดปั๊มได้ไหมสับเบรกเกอร์ลง ปิดแล้วนะ น้ำเริ่มเบาละ ก็เวลาใส่ระบบน้ำนะเอาวาล์วตัวนี้ไปหมุนแทนก๊อกเดิมนะครับ อ่าเอาวาล์วตัวนี้ไปหมุนแทนก๊อกเดิมนะ แต่จริงๆแม่งต้องมีนั่นด้วยนะอย่าลืมนะเทปพันเกลียวดิ
เทปมันเกี่ยว
เออเอาแถมเทปพันเกลียวให้สักม้วนหนึ่งไหม
อ่าเอาเลยครับเอาเลย
ตรงเนี้ยบางที ใส่เทปพันเกลียวหน่อยนะเพราะว่าเพราะว่าอะไร น้ำมีแรงดัน
โอเค
นี่มาละ เทปพันเกลียว จริงๆเราต้องเขียนเป็นใหม่นะเป็นเป็นกี่อย่างดี
เป็นแปดอย่าง
แปดอย่างไปเลยเหรอ
มีเทปมันเกี่ยวด้วย
พันเกลียวเลย
แปดอย่างสองร้อยเอง
แปดอย่างใช่ไหมแปดอย่างใช่ไหมปะ
ใช่
แปดอย่างสองร้อย
เทปมันเกลียวผมไปซื้อต่างจังหวัดม้วนละยี่สิบ
ใช่ไหมมันเต็มเนาะ
ใช่ใช่
แต่ของเราโอ้มันพันแค่จุดเดียวมึงไม่ต้องเอาเต็มก็ได้หรอกมั้ง
<laughs>
เอาม้วนละสิบบาทก็พอแถมอ่ะ
โอเค
มันไม่เหลืออะไรแล้ว <laughs> สองร้อยบาท ถ้าดูคลิปนี้ก็คือได้แปดอย่างนะถ้าดูคลิปก่อนเมื่อกี้ <laughs> ได้เจ็ดอย่าง
ได้ <laughs>
<laughs> ได้เจ็ดอย่างนะถ้าดูคลิปเมื่อกี้
เอา อันนี้มันไปต่อกับก๊อกไงเลยต้องเอาเทปมันเกลียวไปด้วย
อ๋อไอ้นั่นมันต่อกับถังน้ำ
อืม
แล้วมันเกี่ยวกันไหม
ไม่เกี่ยว
ก็ต้องแถมให้เข้าไปนะเพราะจริงๆบางทีคนที่อยู่คอนโดอ่ะเราก็ต้องคิดนะว่าน้ำแม่งแรงนะ
อืม ครับ มันรั่วไง
มันจะรั่วได้นะ
ครับ
เห็นนะแล้วก็หมุนเข้าอย่างนี้นะง่ายไหม
ง่ายอยู่
อ่ะโอเคเอาไปเปิดก๊อกได้เลย
โอเคครับ
เปิดปั๊มดู ไม่ต้องขันจนสุดจนจำนะไม่ต้องขันจนจำจนสุดนะแค่นี้ก็อยู่แล้วแหละ แล้วให้ดูวาล์วนะวาล์ววาล์วเนี่ย เปิดยัง
แป๊บนึงครับ
วาล์วเนี่ย มันดี
เปิดแล้วครับ
มันดีตรงที่ว่า มันล็อกได้ด้วยนะล็อกได้เลยนะครับสองคือลูกยางมันอ่ะ มันปกติถ้าเป็นวาล์วหางปลา
อืม
มันเป็นเหมือนวาล์วหลี่ธรรมดา เข้าใจวาล์วหางปลาไหมเนี่ยเอาตัวนั้นมาให้ดูหน่อยยกตัวแดงๆอ่ะ ไอ้อย่างเงี้ยเป็นวาล์วหลี่นะ วาล์วหลี่คือ ลูกยางข้างในมันน่ะ เนี่ยถ้าถ้า คุณคงมองไม่เห็นหรอก
ครับ
แต่ให้รู้ว่าวาล์วหลี่เนี่ยเขาเอาไว้หลี่น้ำมันปิดไม่สนิทหรอก
มันปิดไม่สนิทใช่ไหม อืม
มันหลี่ได้นิดเดียวมันทนแรงดันไม่ค่อยได้เยอะอันนี้วาล์วหลี่นะวัตถุประสงค์มันก็เลยถูก เข้าใจไหมครับ
ครับ
แต่ตัวนี้เราไม่ได้แถมเพราะเราเคยเจอปัญหาแล้วว่าคุณเอาไปใส่ก๊อกน้ำที่คอนโดอ่ะ
อืม
แล้วมันมีแรงดันไหม
มันก็มี
มีพอแม่งปิดปิดไม่อยู่นี่คือเรื่องที่หนึ่งแม่งก็หยดเรื่อยๆเข้าใจยัง
โอเค
เออมันมันปิดไม่อยู่ไง นั่นแหละนั่นแหละคือปัญหาที่ผมเจอปั๊มก็ติดดับตืด ตืดอย่างเงี้ย
อืมอืม
สองคือถ้าปิดอยู่ แล้วตอนเปิดเนี่ยไอ้นี่ลุ่งพุ่งหลุดเลยมันมันไม่มีล็อก
ครับ
อ่าอันนี้หลบหลบทางหน่อย
โอเค
หลบหลบวิถีน้ำหน่อย แล้วเนี่ยอยู่ไหม
ตอนนี้เปิดปั๊มแล้วนะ
เห็นไหม กำกำลังจะบอกว่าวาล์วตัวนี้มันก็ไม่ใช่ว่าเทพหรอกนะแต่มันก็ดีกว่าวาล์ว
อืม เบาหลีตัวนี้
วาล์วหลี่หางปลา
อ่า
อ่ามันมันก็กักน้ำได้อยู่อยู่นะเข้าใจไหม
ครับ
น้ำในคอนโดหรือหอพักมันก็จะไม่ไหลทิ้งดังนั้นเนี่ยโจทย์เนี่ยมันก็เลยต้องใช้วาล์วดีๆหน่อย
อืม
ที่ล็อกล็อกหัวได้ แล้วก็ปิดน้ำได้สนิทหน่อยคือลูกยางมันดีหน่อยประมาณนี้นะ
โอเค
มันถึงจะทำให้ระบบน้ำเนี่ยสมบูรณ์แบบขึ้นอืมลองดูใหม่นะ เห็นไหม อันนี้คือน้ำมีแรงดันไงมันก็กักอยู่
อืม
อ่าโอเค ในเมื่ออันแรก success แล้วต่อไปคือ ขันเข้าเอาขี้สายออกไปขี้สายออกไปยกช่วยกันหน่อยเร็ว อันนี้อาจจะเจาะรูแล้วนิดนึงนะเพราะเมื่อกี้ถ่ายคลิปอีกคลิปหนึ่งมาแต่ให้ให้นึกภาพว่า เอาคุยกันไหมเนี่ย <laughs> คอมกันเป็นทั่วเลย
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึง ได้ครับได้ได้ได้
ได้อยู่ใช่ไหม
ได้อยู่ได้อยู่
โอเคอ่ะดึงไปดึงไป
โอเค
ไปทางนู้นดีกว่ายกไปทางนู้นดีกว่าไปทางหน้าดีกว่ามันจะได้ไม่ได้ไม่กล้องจะได้ไม่ย้อน ดูไปทางนู้นเลยครับไปหน้าบ้านเลย ครับไปทางนู้นเลยไปทางท้ายรถเลยเอาไปงัดไปใส่ใต้ท้องใต้ล้อรถไว้ เออไปดึงไปเลย โอ้แถมสายยาวมากนะสิบเมตรนะ อันนี้คือ สายที่ให้ไปนะนุ่นเอาไปขัดไว้กับใต้ล้อรถเลยดึงไปอีกดึงไป เออขัดไว้ใต้ล้อรถนู่นแหละ มันจะได้ตรงๆไอ้ดึงมันตึงๆดิ เออโอเค แล้วก็ตรงนี้นะ ขันเข้าเลย ตัวเนี้ยมันเสียบเข้าไปเลย วาล์วตัวนี้ดีอยู่สามสิบบาท มีตัวหัวล็อกแล้วก็กันน้ำได้ดีแล้วก็ พอเราเปิด
ก็อุดปลายท่อ
อ่าลองไปจับตรงปลายดิ
ครับ
ถือตัวอุดไปด้วยแต่อย่าเพิ่งอุดนะ ผมจะเปิดน้ำไป ให้ชี้ขึ้นบนดู เดี๋ยวผมจะเปิดน้ำไปนะเปิดแล้วนะ โอ้ท่อขยับเลย น้ำกำลังไปนะ เห็นนะเห็นน้ำไหม อ่า น้ำแรงนะ โอเคอุดได้เลย เวลาอุดก็พับใส่นั้นเข้าไปก่อน อ่าใส่เข้าไป
อืมใช่นะ
อืมแล้วก็พับเข้า เอาให้กล้องดูหน่อย เป็นไงเท่เปล่า
ครับจุดใหม่
พับจุดใหม่หน่อยเออเนี่ย
โอเค
พับไกลๆหน่อยก็ได้เฮียท่อมีเยอะอยู่
ครับ
เนี่ย
โอเคอยู่ละ
อย่างนี้นะ บางทีไปพับตรงจุดที่มันมันพับซ้ำซ้อนน่ะ
อืมอืม
อย่างอย่างนี้นะแล้วน้ำเป็นไง อาคิงมาจับดู
อ่ะผมจับให้
อายก ดูหัวน้ำหยดดิไหลไหม
นี่ต่อเอาไว้เนาะ
ยกมาทางนี้ครับอ่าโอเค เนี่ยขนาดว่ามีแรงดันนะมันก็ยังหยดเป็นไง
โถ
อ่าอยากเอาหัวไหนให้เลือกเอา เอาหัวไหน ชอบหัวไหน
ชอบคนไหน
รักพี่เสียดายน้องเอาหัวไหนดี ถ้าเอาหัวนี้ได้สี่สิบหัว
อืม
รับรองว่าถ้าเป็นหัวนี้นะ
ครับ
ต่อแค่หอสูงอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยสามเมตรเนี่ย เอาถังน้ำขึ้นถังอย่างงี้ หรือจะต่อแค่เมตรเดียวก็ไหลนะถ้าหัวนี้นะ เข้าใจเนาะ
ครับเข้าใจครับ
แต่ถ้าเอาหัวนี้ได้ยี่สิบหัวนะเพราะหัวนี้มันแพง แต่มันต้องเหมาะกับพวกปั๊มน้ำมันกระจายกระจายไกลเนี่ยใส่กระถางแอร์พอร์ตจริงๆกระจายไกลกว่านี้นะ เห็นไหมไกลไหม
โอ้
อยากเลย
ไกลไกลนะ เพราะมันมีแรงดันไงครับ
ครับ
ตัวนี้มันมีแรงดันไง อ่ะปิดปิดลงนิดนึงมันหลีได้เอาเล็กกว่านี้ก็ได้นะ เนี่ย เนี่ย ก็เสียบลงกระถาง
อืม
หัวอย่างเงี้ยเอาถือตัวนี้ไว้หัวอย่างเงี้ยปกติ ปกติกี่บาทวะสี่บาทห้าบาท ชดเชยแรงดันน่ะที่เขาขายกัน
อ่า มันมีแผ่นไดอะแฟรมด้วยไง
อ่าสี่ห้าบาท
อืม
แต่ที่เราอะขายสองบาท แต่ตอนแรกเราจัดโปรเหลือบาทเดียวอีกจัด เอฟ ซี ส่วนหัวอย่างเงี้ยตอนแรกประมาณห้าบาท
ครับ
จัดไปจัดมายังไงไม่รู้เขาให้ขายสองบาท ผมก็เลยบอกว่า ขายไม่ได้ตัดราคาใครนะแต่ว่าให้เอาไปเรียนรู้
โอเค
ให้ให้เอาไปทดลองต้องต้องพูดอย่างนี้นะต้องบอกทุกคนว่า อยากให้เรียนรู้อยากให้ทดลองเกี่ยวกับระบบน้ำหยดนะครับไอ้ตรงนี้ไม่ต้องจับตรงนี้แล้วจับตรงนี้เออจะได้รู้ว่าน้ำมันไม่รั่วใช่
อ่าอ่าจับอย่างนี้
อ่าจับอย่างนี้นะให้เขาเห็น ส่วนตรงเนี้ยอ้อมมาทางนี้อ้อมมาทางนี้เออไปทางนี้ เห็นไหมว่าขนาดน้ำแรงๆมันก็หยดแค่อย่างนี้ หยดสม่ำเสมอกันมากเลยนะ
อืม
อ่าเดี๋ยวเราไปดูตรงต้นทางเอาวางไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะดูว่าอุปกรณ์ที่ว่ามามันต่อยังไงบ้าง ตรงนี้เปียกหน้าบ้านเราละ เห็นไหมครับเนี่ย อืม คือ ถ้าน้ำมีแรงดันอ่ะตรงนี้ไม่ค่อยรั่วเท่าไหร่นะ ตรงเนี้ย บางทีมันมันอยู่ที่การเจาะตอนแรกด้วยนะเนี่ย
ครับ
ไอ้เหี้ยนี่รั่วเลยนะเนี่ย <laughs> เจาะ
เจาะเอียงเจาะอะไร
เจาะเด็กน้อยเจาะนะเจาะแบบบิดไปบิดมานะ เจาะงัด ให้ดูตรงนี้แล้วกันไปเจาะดีๆนะ ผมผมก็ด้นสดนะ
อืม
ไม่ได้เมคเลยนะอันนี้คือเด็กน้อยมันเจาะนะ อันนี้ก็หยดอย่างนี้
ครับ
ในกรณีแปลงใหญ่อ่ะไอหยดที่มันลงไปอย่างเงี้ยเขาไม่ค่อยเสียดาย
อืม
เพราะว่าอย่างน้อยมันก็ลงดินไหม
ลงลง
ลงมันอาจจะมีซึมบ้างนะหยดบ้างเห็นไหมเห็นเห็นตรงนี้นะ
ครับ
จุดที่มันรั่วแต่เราต้องเราต้องบอกก่อนว่าบางทีเนี่ยตรงเนี้ยมันก็ลงดิน
อืม
เขาเลยไม่ค่อยเสียดายกันแล้วมันไม่ได้ไม่ไม่ได้รั่วเยอะแต่ให้ดูหัวตรงนี้มันก็ไหลเสมอกันนะอันนี้เขาเรียกว่าหัวชดเชยแรงดัน เห็นไหมว่ามันจะประประมาณเฉลี่ยเท่าๆกัน
อืม
สามารถทำได้ทั้งแบบเสียบแล้วก็ต่อสายไมโครออกมาหรือจะเสียบเข้ากับตรงนั้นเลยโดยตรงก็ได้นะครับแล้วทำไมตรงนี้มันไหลๆวะ อ๋อหมุนไม่แน่นหรือเปล่า
หมุนให้แน่นนะครับ
นี่นี่
โอเคหยุดไหลแล้ว
หยุดไหลแล้วเมื่อกี้แบบมันเหมือนไหลๆเนี่ยจริงๆมันมันหมุนเข้าไปได้อีกนะ อืมตรงเนี้ย ใส่ไอ้นั่นก็ได้นะ
นี่เป็นเกลียว
เทปพันเกลียว
ครับ
อืม ปิดอยู่ไหม ปิดอยู่นะไม่รั่วนะ ไอตัวเดิมเนี่ยถ้าถ้าปิดปุ๊บน่ะน้ำไม่ยังหยดอยู่เลยอ่ะ
โอเค
ตัวตัวเนี้ย แต่ก่อนผมทำคลิปไงผมก็ตลกตัวเองนะ เฮียทำสวนข้างบ้านนะ ไอ้เฮียปิดปุ๊บน้ำยังไหลอยู่อ๋อเฮ้ยไปยังไงวะ
<laughs>
<laughs> ก็เลยไปหาวาล์วใหม่มาเอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่า
ครับ โอเค
คือเรียนรู้จากความผิดพลาดไงถ้าไปดูคลิปเดิมเมื่อสามสี่ปีน่ะ
อืมอืม
มันก็ปิดปุ๊บมันก็ไม่ค่อยอยู่อ่ะ
ครับ
แล้วปั๊มก็ติดดับติดดับเดี๋ยวผมก็รู้ว่าอ๋อจริงๆมันเป็นเพราะวาล์ว ไปก่อนไปก่อน ทีนี้ ไปดูของที่เราแถมไปมันใช้ทำอะไรบ้างเอาเดี๋ยวเจาะรูอีกอันนึง
มา
เมื่อกี้ทำไปแล้วไงไม่ได้นั่นเดี๋ยวให้น้องหยกทำให้ดีกว่าอ่ะคิงก็ได้อ่ะเนี่ยตัวเจาะใช้ยังไง แล้วนี่ทำยังไง
ครับ
แล้วก็ หัวเนี่ยเสียบไปเลยเออตัดตัดยังไงก็ได้อ่ะ เดี๋ยวตัดตรงนี้ก็ได้อ่ะตรงนี้ก็ได้
ตัดไปหรือยัง
ยังไม่ตัดเออต่อยาวๆอย่างนี้ก็ได้เอาจะไหลไหมอ่ะ ลองลองอันนี้ลองนะ
ครับ
ปกติเนี่ยสามารถ สามารถตัดแค่เมตรเดียวก็พอแต่เนี่ยเราจะลองดึงคิงดึงไปนู่นเลยยาวๆเลย อันนี้จะให้ไปยี่สิบเมตร นะครับ แต่ว่าผมตัดไปหลายอันแล้วไงตัดตรงนี้ตรงนู้นแล้วตัดไปเยอะแล้วนะครับ ยี่สิบเมตรมายี่สิบเมตรมันเหมือนสิบเมตรมันใกล้ๆวะ
อืม
อันเนี้ยเขาตัดไปเยอะแล้วใช่ไหมใช่ไหมหยก
เยอะ <coughs> ตัดไปเยอะแล้วครับ
ที่ตัดไปเยอะแล้วใช่ไหม เอามาเจาะตรงนี้หน่อยครับมาเจาะ เจาะให้ให้คนดูหน่อย อ่ะเจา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 ะบนโต๊ะเลย
มาครับ เจาะบนโต๊ะมา ใช้ตัวไหนเจาะครับ
ตัวเล็กครับตัวเล็ก
ตัวเล็กใช่ไหม
ใช่
อ่าอันนี้มันสี่ทับเจ็ดหรือว่าห้าทับเจ็ด
ฮะ อันเนี้ยใหญ่จริงๆมันจะมีหัวสี่ทับเจ็ดนะมันจะเป็นแบบเนี้ย
ครับ
เวลาบางทีพูดผมไม่ได้พูดผิดนะหัวเนี่ยมันมีทั้งสี่ทับเจ็ดห้าทับเจ็ดเนี่ยเห็นไหมมันชอบแถมมาเล็กๆอย่างนี้ด้วย
อ่ะลองลองเรามาดูใกล้
แต่ผมอะชอบหัวประมาณอย่างนี้นะเพราะว่าไอ้หัวอย่างเงี้ยมันชอบรั่วเพราะว่าอะไรเพราะหัวมันใหญ่แต่คอมันเล็ก หัวใหญ่คอเล็กพอใส่เข้าไปมันก็เลยหลวมหลวมแล้วก็ชอบรั่วออกมาเออผมมาชอบหัวประมาณอย่างเงี้ย หัวเล็กไอ้เนี่ยเล็กๆแต่คอใหญ่ๆผมชอบแบบนี้อ่ะ
ๆครับ
เอาตัวนั้นแหละ
ตัวนี้นะเอาตัวเอาตัวนี้
ครับ ครับครับ
ใช้อันเล็กเจาะนะครับ
ใช้เล็กเจาะครับ
ครับ
จับให้มั่นคันให้ตาย
ตรงไปทีเดียวเลย
ปึ๊ก
อืม
อ่ะเอาออก
น้ำพุ่งไหม
ไม่พุ่ง
จริงๆมาดูใกล้ๆครับอันนี้เราใส่เราใส่เลนส์วายไงมันจะมันจะเห็นไม่ชัดหรือเปล่า
แล้วก็หัวนี่อ่ะมาดูใกล้ๆดิใกล้ไหม อ๋อไม่เห็นไม่ชัดใช่ไหม อันนี้มีช่วยกดด้วย
อันนี้ มีสองด้านไหมครับหรือยังไง
อ่าด้านอ่าด้านไหนก็ได้แต่ถ้าเป็นไอแบบ
ด้านไหนก็ได้ใช่ไหม
ไอแบบแบบเมื่อกี้มันต้องมีด้านนะ โอ้ย สังเกตว่าด้านหนึ่งที่ปลายตัดไอ้ไอ้ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ไอ้เล็กๆอย่างเงี้ยจะอยู่ข้างในท่อ
อืม
เห็นไหมครับ
อ่ะ
เพราะว่ามันจะได้ไม่ขวางทางน้ำไม่ไม่ไม่ขวางทางน้ำของท่อ
ครับ
อ่าไอ้อย่างเงี้ย จะไว้เสียบสาย ใส่ให้ถูกด้านด้วยนะไอ้อย่างเงี้ยใส่เสียบสายแต่ไอ้อย่างเงี้ย
อืม ใส่เสียบท่อ
ใส่เสียบท่ออ่าโอเค
โอเค อ่ะ
แต่ถ้ามันไม่มีก็ใส่ด้านไหนก็ได้
เรามีตัวทุ่นแรงนะตรงนี้
อ่าตัวกด
ใส่เข้าไป
ครับ กดดังปึ๊ก อ่าดังปึ๊กพอ ปึ๊กหรือยังเนี่ยยังไม่เข้าเลย
เอายังไม่เข้าเลยเอามันปึ๊กแล้ว
ไอ้ห่า มันแม่นมันเนี่ย เออเข้าแล้ว
อ่ะ เข้าแล้วนะครับ
อ่านี่เสียบสายไอ้ตรงนี้แหละเราอย่าโยกมากเพราะถ้าโยกมากมันชอบรั่วซึม
อืม
ก็เสียบไปตรงๆนั่นแหละ จับมันไว้หน่อยท่อ ครับอืม เพราะตรงเนี้ยเวลาเราเสียบแล้วก็เสียบเลยไม่ค่อยได้ขยับหรอกตรงเนี้ย นะครับ โอเคแค่นี้ก็อยู่แล้วครับไม่รั่วหรอก อ่ะทีนี้ก็หัวไปใส่ตรงปลาย อ่ะกรณีนี้ไม่ต้องไม่ต้องตัดสายเลย
เอา
อันนี้ก็ดึงออกเลยดึงไม่ออกนะบางทีใส่ไปแล้วดึงไม่ออกนะ
มันแน่นนะเอาคัตเตอร์ตัดดีกว่า
มันแน่น ใส่แล้วดึงไม่ออกนะครับ
พับพับพับไหมมันไม่ต้องพับ
ถ้าเราทำไปแล้วแม่งดึงไม่ค่อยออกหรอก มันแน่นมันแน่น ก็เสียบไปได้เลย ยกไปเปิดน้ำลูก อ่ะคิงไปยืนไกลๆจับให้ดู
เรียบร้อย ไปแล้ว
จริงๆทำไม่ได้ยาวขนาดนี้นะเราไม่ได้บอกว่ายาวขนาดนี้แต่ให้ดูว่าน้ำมันออกไหม
ครับ
เฉยๆ เวลาเราทำเราจะไม่ใช้สายยาวขนาดนี้เราจะประมาณแค่เมตรเดียวเปิดเลยครับ เราจะแค่ประมาณเมตรเดียว
มีด้วย
รั่วไหมวะ ไม่มีอากาศออกด้วยนั่นนี่
อากาศออกครับตอนนี้
เดี๋ยวก็รั่วนะเดี๋ยวก็หยดนั่นนี่ ออกไหม
ออกครับ
น่ะออกอยู่นะ ไม่รั่วหรอกดูดิ ไม่มีน้ำหยดนะ
ดูใกล้ๆอืม
ไม่ไม่มีหยดไม่มีหยด เห็นไหม แต่ให้ดูตรงนู้นไหลไหม เดินมาดิคิงเดินเข้ามา ตรงนี้ไม่มีหยดนะไม่มีหยด อ่า เห็นไหม อ้าวหยดแล้วเว้ยตรงนี้ <laughs> เออ นี่แหละครับ
โอเค
แต่ให้ดูตรงนี้แล้วกันโฟกัสตรงนี้ ตรงที่ หัวจ่ายมันจะออกเท่ากัน อืม ตรงนี้มันออกเท่ากันเลยนะครับตรงนี้
โอเคครับ
เนี่ยคือสายมันยาวนะสายมันยาวเลยนั่นนี่เห็นยังยาวไหม ในความเป็นจริงเราตัดแค่
เมตรหนึ่ง
เมตรเดียว หรือไม่ก็ห้าสิบเซนก็พอ
ครับ
คือเราจะวางท่อแบบ วางข้างล่างกระถางแล้วก็กระถางอยู่ซ้ายขวาอย่างเงี้ยแล้วหัวนี้ก็คืออยู่ข้างบน อืมนี่ขนาดว่าปั๊มน้ำแรงๆนะ มันก็ยังหยดแค่นี้เอง อืม ก็คือเซตเนี้ยเนี่ยประมาณ สี่สิบหัวเนี่ยสบาย
อืม
รับรองรับประกันเลย สี่สิบหัวสบายเลยแม้กระทั่งแค่ถังน้ำวางเฉยๆน่ะสี่สิบหัวก็ออกนะครับออกแน่นอนเซตเนี้ยเป็นเซตเริ่มต้นแบบสนุกมาก ลงทุนแค่สองร้อยกว่าบาทก็คือจบเลยนะครับ ส่วนอีกอันนึงอ่ะลองเปลี่ยนเป็นหัวนี้ดู
ลองถอดออกเลยนะ
ครับถอดได้เลย ดูดิน้ำแรงไหม ในท่อนี้นะ อ่ะใส่หัวนี้ ถ้าหัวนี้ยี่สิบหัวออกแน่นอนอ่ะเสียบไปเลยครับ ไปไกลๆหน่อยก็ได้ กระเด็นใส่หัวหันไปหากล้องหน่อยดิ อืม
อ้าวทำไมไม่มีน้ำ
อ่ะหมุนหมุนเปิด
หมุนหมุนเปิดหมุนเปิด
อ๋อ ปรับได้ครับ
อ่ะปรับได้ อ่าโอเค ตัวนี้ก็ กี่หัว
ยี่สิบหรือเปล่า
ยี่สิบหัว
ยี่สิบหัว
อืมตัวนี้สวยงามนะตัวนี้ก็จบเหมือนกันนะครับ
ก็คุมทั้งกระถางเลย
อืมดังนั้นเนี่ยตัวนี้ก็โอเค ปัญหาเรื่องของ วาล์วก็ไม่ค่อยน่ามีปัญหามีปัญหาเดียวนะที่ผมเจอนะบางทีแม่งเจาะตรงเนี้ยมันชอบมีหยดอย่างนี้นะ หยดแต่ถ้าพี่ๆเป็นเกษตรแปลงใหญ่ๆอ่ะหยดแค่หยดสองหยดผมว่ารั่วซึมอย่าไปซีเรียสมาก
ครับ
อันนี้ต้องพูดตรงๆก็ ก็ปล่อยให้มันลดลงดินไปมันไม่เปลืองน้ำมากนะครับ ในกรณีหยดหยดที่มันอาจจะมีรั่วซึมบ้างนะ
อืม
มันปฏิเสธไม่ได้ตรงเนี้ยเพราะว่ามันเป็นการเสียบลงไปเฉยๆ
ครับ
มันต้องมีรั่วซึมบ้างแหละนะครับ
ไอมีคำถามแล้วถ้าเป็นคอนโดแบบเขาเอาท่อเนี่ย
ครับ
โยงโยงขึ้นบนบนกระถางเลยอะครับท่อพีอะ
อืม
เอาหัวเจาะเข้าตัวท่อพีเลยได้ไหม
ได้
เจาะได้
ก็นี่ไงก็เจาะแล้วเนี่ยตัวเนี้ยไอ้อย่างเงี้ยดี
อ๋อ ก็เผื่อบางคนเขาบนคอนโดไงเจาะแบบนี้มันมีรั่วบางทีเขาไม่อยากให้มันเลอะ
ก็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 มันก็รั่วตรงนี้เลยไงมันก็ลงกระถางเลยไง
ทำได้นะครับ
ทำได้แล้วนี่ก็คือเจาะเจาะเจาะตรงท่อเลย
คอนโด เจาะท่อเลย
มือ
เนี่ยเจาะตรงท่อเลย
มาใกล้ๆกล้องใกล้ไม่ได้แล้ว
มันดึงไม่ได้แล้วมันติด นี่นะครับคือคอนโดก็ไม่ต้องใช้สายอย่างเงี้ย
อืม
ก็ใช้สายตรงนี้ล่ำเลย อืมโอเคเนาะ
โอเค
ก็ สรุปสองร้อยบาทได้อะไรบ้าง
ได้แปดอย่าง
แปดอย่างมีอะไรบ้าง หนึ่งคือหัวจ่ายสี่สิบหัว
ครับ
หรือถ้าเป็นแบบนี้ก็คือได้ยี่สิบหัว
โอเค
สองคือ ต่อตรง
ต่อตรง
สี่สิบตัว
จำนวนตามจำนวนหัว
อ่า
อ่า
สามคือ
ตัวเจาะ
อ่าสี่คือสาย
อ่า
ไมโครห้าคือ
ใส่ไมโคร
ก็
ท่อ พี อี สิบหกมิล
ครับ
สิบเมตร หกคือ
ตัวอุดตัวอุด
ตัวอุด
ตัวพับอืม
เจ็ดคือ
วาววาว
วาล์วแปดคือ
เทปเทป
เทปพัน
ครับ
โอเคจบ นะครับไปไหนนอกคนสวย ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจบคลิปละ มีคนสวยมาตามละ ก็ประมาณนี้นะ ถ้าใครสงสัยก็ทักเข้ามาถามเนาะ
ครับ
ว่าจะใช้หัวแบบไหน ตามความเหมาะสมแล้วกัน
เปียกเปียก
ไม่ว่าจะเป็นหัวมินิสปริงเกอร์แบบน้ำหยดปรับได้กับ
อืม
หัวชดเชยแรงดัน คุณชอบแบบไหน ลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะ ชอบแบบไหนนะ
ครับ
อ่าโอเค ใครมีคำถามเรื่องน้ำหยดก็ทักเข้ามานะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ